มาอีกแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าวันนี้มี D-Max 1.9 ปี 2016 ราคาเพียง 500,000 กว่าบาทเท่านั้น ไปดูกันว่าคันนี้มันจะสวยขนาดไหนที่แน่ๆหนึ่งล้อมาแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าแล้วเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปดูว่ามันสวยงามขนาดไหน 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ และนี่ก็เป็นโฉมภายนอกของเจ้า D-Max 1.9 ปี 2016 คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถ 4 ประตู ปี 2016 ไมล์อยู่ที่ 123,000 กิโลเท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า นี่เป็นไงโดนใจใครบ้างโดนใจกันไหม ล้อแม็กก็แต่งมาให้แล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋านี่ล้อแม็กเป็นล้อ Speed Fast นะจ๊ะลูกค้ามาพร้อมกับยาง 26560 R15 นะจ๊ะลูกค้าจ๋าใครชอบสไตล์นี้นะครับบอกเลยต้องรีบทักมาหาผมด่วนๆนะครับก่อนที่ลูกค้าคนอื่นจะ ทักมาจองปาดหน้าไปนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมีบันได นี่บันไดข้างเห็นไหม ช้าหมดอดนะจ๊ะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถสไตล์ออกแนวซิ่งๆหน่อยนะจ๊ะ เป็น D-Max ตัว Z นะจ๊ะ DDI นี่เลยสวยๆอย่างนี้เลยครับลูกค้า คันนี้นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับลูกค้ากับราคา 525,000 ครับผมสำหรับรถ 4 ประตู Isuzu D-Max 1.9 นะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่า และนี่ก็จะเป็นภายในนะครับผมห้องคนขับและห้องผู้โดยสารนะครับนี่ นะครับผม สะอาดเอี่ยมนี่ แล้วก็จะมีนี่เลยครับผม หน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วนะครับนี่ เป็นของเดิมของแท้จากศูนย์จากโชว์รูมเลยนะครับนี่ แล้วก็เป็นเกียร์แมนนวล ในส่วนของตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีเทา สวยๆแบบนี้เลยครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับผม นี่นะครับผม ในส่วนของเบาะหลังด้านหลังนะครับตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าครับลูกค้า เห็นไหม เป็นเบาะผ้านะแล้วก็นี่ไม่มีฉีกขาดไม่มีปริไม่มีตำหนินะจ๊ะลูกค้า ท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผม และนี่ก็คือในส่วนของตัวเครื่องนะจ๊ะลูกค้าจ๋านี่เลย นี่เลย จะให้ลูกค้าดูนะครับห้องเครื่องนี่ยังคงสภาพ ใหม่เอี่ยมนะครับลูกค้านี่ ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีรอยรั่วซึมนะจ๊ะลูกค้า นี่แบตเตอรี่ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ นี่เลยครับ บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยโดนน้ำท่วมและไม่เคย มีเหตุการณ์ไฟไหม้แน่นอนครับผมเนื่องจากว่า ทาง ร้านของเรานะครับ คัดสรรเฉพาะ รถเกรด A เท่านั้นนะครับรถที่ผ่านการ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้มั่นใจว่า ซื้อไปใช้ ไม่ต้องซ่อมจุกจิกนะครับผมใช้กันไปยาวๆเลย นี่นะครับผม ดูนะครับหัวน็อตทุกตัวหน้าเม็ดอาร์คแผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่สภาพเดิมโรงงานนะครับลูกค้า ท่านไหนที่สนใจนะครับ D-Max แต่งหล่อๆแบบนี้สไตล์นี้นะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับตามช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านหน้านี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการที่ผมพาไปชมเจ้า D-Max 1.9 ปี 2016 คันนี้ ประทับใจกันหรือเปล่ากับราคานี้ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้ตามช่องทางที่ผมแปะไว้ด้านหน้านี้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับว่ารถของเราเป็นรถคัดคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับร้านของเราเปิดมานานกว่า 23 ปีและมีรถให้เลือกมากกว่า 400 คัน แล้วที่สำคัญคือร้านของเราทำการตลาดออนไลน์ 90% และถ้ารถของเราไม่ดีจริงนะครับลูกค้าบอกเลยว่าเราคงไม่อยู่มานานขนาดนี้นะครับ 23 ปีกับการทำตลาดออนไลน์ลูกค้าก็ให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจได้นะครับว่า ซื้อรถจากเราไปแล้วไม่ต้องเอาไปซ่อมจุกจิกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปเจอปัญหาใด ๆ ทั้งสิ้น ใช้กันไปยาวๆเลยลูกค้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับไป